สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตตินะครับ กิตติคนคำนวณครับผม แนวทางหวยฮานอยมื้อนี้ครับผม เลขวินหาโตคือเก่าครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เก้าศูนย์หนึ่งสองสามหาโตเนาะ ตัวเด่นครับ ตัวเด่นมื้อนี้ให้เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่สิเด่นเอาเป็นตัวรองแล้วกันเลขเก้าครับผมเนาะส่วนตัวรูดตัววิ่งนะครับมื้อนี้เลขศูนย์ครับผมแต่สีมีน้อยเฉพาะกิจน้อยพิเศษน้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี ครับผม ผู้ใดสิเลยเป็นน้อยกาชาดก็ได้ ตัวรูดตัววิ่งเลขศูนย์นะครับ ถ้าผู้ใดฟังว่าท่านก็ผมสิทิ้งไว้บนแคปชั่นนะครับ แล้วก็สองตัวสามตัวเน้นๆเนาะสองตัวเน้นๆนี่ก็สิเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้าครับผมศูนย์หนึ่งศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้าสามตัวนะครับ ตัวเน้นๆส่วนสามตัวเน้นๆก็จะมีเก้าศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งครับเก้าศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสามตัวคือกันครับสามตัวบน ส่วนเลขหาตัวเอาไปวิ่งเป็นเลขชุดสองตัวก็จะได้ยี่สิบห้าชุดครับ ถ้าผู้ใดอยากได้แนวทางเพิ่มเติมเนาะหรือเลขสามตัวก็วิ่นจากเลขหาตัวก็จะได้สิบชุดแบบบ่เบิ่นบ่ต้องมาหามนะครับ เอาไปวิ่นเพิ่มเติมได้อส่วนถ้าผู้ใดอยากได้เพิ่มเติมอีกแบบบ่ต้องหลายแบบถึงยี่สิบห้าชุดเนาะสองตัวก็เอาเฉพาะเลขเด่นนะครับ เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ไปวิ่นกันสีมีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สามนะครับซ้ำนี่แหละ ถ้าผู้ใดอยากได้รายละเอียดก็ข้างบนคลิปด้วยครับข้างบนแคปชั่นนะครับเด้อนะครับผมหวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่หน่อยก็หลาย สวัสดีครับ